สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน วันนี้ก็วันที่แปดเนาะครับเนาะ วันที่แปดได้ลูกแล้วครับผมแดงนะครับเด้อ หัวเฉาเจ้าบ่ได้เสียเงินสามพันนาะครับเนาะ รับปาก เอฟ ซี ว่าถ้าบ่แดงสิให้ คืนเงินให้สามพันนาะครับเนาะ ตกลงแดงครับผม อืม อืม ผู้จัดการให้ลูกเลยครับ อืมออกแล้วครับคลอดแล้วครับคลอดแล้วครับ ฮะฮะ คลอดแล้วครับคลอดแล้วคลอดแล้ว เอฟ ซี ทางสุรินทร์คือดีใจเนาะครับเนาะ ไป กำลังจัดการลูกอยู่ครับกำลังเลี้ยงลูกอยู่ เอฟ ซี ทางสุรินทร์หมานลูกตัวผู้ด้วยครับเด้อ เนี่ยนะครับเพิ่นกำลังเลี้ยงลูกเพิ่นอยู่ครับผม คลอดง่าย คนห้วยข้าวเดียวก็ออกนะครับเนาะ ก็ไปอาบน้ำออกมาเลย คลอดออกแล้วครับกำลังเลี้ยงลูกอยู่ครับนี่ เดี๋ยวเพิ่นจัดการลูกเรียบร้อยก่อนนะครับเนาะให้เพิ่นเลี้ยก่อน อืม
เสียบพันคอ
บ่พันดอกบ่พันดอกพันยังไงเดี๋ยวนี้ กำลังสิพยายามลูกอยู่ครับ โง่ได้โง่หัวได้แล้วกัน โง่หัวขึ้นนะครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บ กำลังสิพยายามลูกครับ ให้จากคอกหัวเฉาๆเด้อครับเด้อ เลี้ยงไว้ให้ เอฟ ซี ทางสุรินทร์เนาะครับเนาะย่านคลอดลูก กลางทางก็เลยเลี้ยงไว้รอครับผมคลอดแล้วครับบ้านนี้ คลอดของแท้เนาะครับเนาะนี่แหละครับ ที่หัวเฉาเยาบอกว่าซื้อหนึ่งได้สองครับผม ในราคาแสนประหยัดเนาะครับเนาะ แถมหัวเฉาเยา เลี้ยงไว้รอเองเนาะครับเนาะ ได้หนึ่งได้สองได้สามพุ่นละครับ จากหัวเฉาเยาเนาะครับเนาะ นี่แหละครับหัวบดๆส่งลูกมาแนวนี้แหละครับผม แดงๆแบบนี้แหละเนาะครับเนาะ เจ้าเป็นหยังบ้านเนี่ย โอ้ย นะครับธรรมชาติมันก็สอนเพิ่นน่ะเนาะครับเนาะให้เลียลูก ลูกสิแห้งแล้วครับเนี่ย โอ้ ได้ตัวผู้เลยครับเด้อ เอฟ ซี ทางสุรินทร์เนาะครับเนาะ อึบอึบเอาเนาะทับขาเจ้าของเอา เอางอหัวขึ้นได้แล้วครับ ยกหัวขึ้นได้แล้ว ไอ้เพิ่นนี่สิมาซอยบ่อ๋อ พอว่าแล้วครับอืม ลูกแข็งแรงสิเด่นน้ำทรงให้ทางสุรินทร์เนาะครับเนาะ ได้สองตัวครับซื้อหนึ่งได้สองนี่แหละครับ ที่หัวเช้าเจ้าว่าซื้อหนึ่งได้สองนี่แหละครับได้ของแท้ครับเนี่ย วึบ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 กำลังพยายามลูกครับผม แดดแข็งจังน้อยก็แดดออกมาก็แข็งแล้วครับเนี่ย เพิ่งคลอดนะครับกำลังเลี้ยให้ลูกอยู่ แม่ไม่ครับยังเลี้ยลูกว่าท่านเก่ง แม่ไม่ก็สิแนวนี้แหละครับผม <laughs> เอฟ ซี ทางสุรินทร์คือสิดีใจเนาะครับเนาะ <laughs> เอิบเอิบเอิบ ซื้อหนึ่งได้สองนี่แหละครับที่หัวเฉียวเยาว่าซื้อหนึ่งได้สอง ได้ของแท้เลยนะครับเนาะ เอิบ
เอ้า
กำลังพยายามลูกครับ อากาศเย็นอยู่นะครับเนาะ แดดร้อนก็วันนี้ก็ลุกได้แหละครับ อึบ
ขึ้นลูกลุกขึ้นโอ้ยหนอกคนใหญ่ค่ะ ลุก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 
หัวเฉียวเยาบอกว่าถ้าลูกบ่แดงหัวเฉียวเยาสิ <laughs> คืนเงินให้สามพันเนาะครับเนาะตกลงมาแดงเนาะครับเนาะ <laughs> เอฟ ซี ได้ใจเต็มนะครับเด้อ อันนี้นี่ก็แดงแดงจนเกินแดงดังหนึ่งไรแตงหลังสิทธิ์นะครับ ออกมาสีน้ำตาลใหม่เลยเนาะครับเนาะขอบคุณครับแม่เพิ่นกำลังจัดการให้อยู่ครับ กำลังเลี้ยให้อยู่
หนอกคนผู้โหกหนอกคนน่ะ มึงคอขาคนเดียว
อืม
เกิดว่างหัน
เออเพิ่นหนาวอยู่ครับเพิ่นหนาวเพิ่นเย็นอยู่ กำลังสะบั้นอยู่หนาวอยู่ <laughs> อึบอึบ
แม่ก็ฮู้ฮู้
เอา ไฟมาดังให้มันดีกว่า
อือ
มันหนาวมันอากาศมันเย็น
ไปไม่ได้ แล้วมาอยู่ข้างทางน่ะจ้ะ
อือบ่บ่
มาอยู่ทาง
นี่ดังนี่ นี่นะครับงัวบดๆก็สิ
แดดก็ออกแดดก็ออกแล้วแดด
ถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกแนวนี้เนาะครับเนาะออกมา แดงจังซี่นะครับที่หัวเจ้าบอกว่า อยากได้หัวแดงบ่จำเป็นต้องซื้อ หัวแดงเนาะครับเนาะ แม่พันธุ์เพิ่น นี่แหละครับ ออกบดๆแนวนี้เบิดเท่านั้นครับทางแดงทุกโตนะครับเด้อ บ่แม่นว่าเฉพาะว่าของหัวเฉาเย่าเนาะครับเนาะ
เอ โชค
นั่นแหละครับเบิ่งเอาเลยครับผมแดงบ่
โช ค
แดงจนออกน้ำตาลใหม่เลยนะครับเด้อ ถ้าแบบนี้แห้งใหญ่แห้งแดงครับนี่ งัวก็จะให้ลูกสลับทุกโตนะครับผมส่วนมากเนาะครับเนาะ ผู้แม่ผู้แม่ตัวหน้าก็รอรับตัวแม่เลยครับ ทับพอพันธุ์ดีๆได้เลยเนาะครับเนาะ เมื่อเท่านั้นครับทางแดงลูกเพิ่นบ้าน เพิ่นครับเพิ่นหนาวอยู่ นี่แหละครับแม่หนึ่งบดบด คอเข้าดำใบหูดำ ถึงว่าสาวด้วยครับเด้อแม่นี่ มันจะเย้าเนี่ยน้ำเขามาขอกเนาะครับเนาะ นี่ท้องยังว่างครับเมื่อสาว โครงสร้างใหญ่ดูกใหญ่กิมิ ดำ คอเข้าดำ นะครับหัวแนวนี้ก็สิถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกมา สีแดงเป็นแดงนะครับนี่ ถึงแม้ว่าแดงก็แดงเนาะครับเนาะ
ยังยังยัง
นี่นะครับอีกแม่หนึ่ง ท้องใกล้สิคลอดเนาะครับเนาะแม่นี่ก็ซื้อหนึ่งได้สองคือกันครับนี่แม่นี่ก็ได้ ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เขาเลยเนาะครับเนาะพูดแล้วครับ ลึงคอลึงท้องคนเหลือกินเหลือใส่ครับ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้ซื้อหนึ่งได้สองเองทักมาโทรมาเด้อครับเด้อ โครงสร้างใหญ่เนาะครับแม่นี่ เจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วครับนี่ ขึ้นมาอยากได้ทักมาโทรมาครับผม ซื้อหนึ่งได้สอง มัดจำเงินไว้ก็ ยัง ขอกว่าท่านแล้วก็ได้เด้อครับเด้อมัดจำไว้ โอ้อยากได้คักเราท่านครับ มัดจำไว้ก่อนได้บ่นอ ทักมาโทรมานะครับเด้อ หยดเอา
เดี๋ยวแม่ลงไปอย่างลงไปอย่างให้เดี๋ยว
ตกใจครับตกใจ
อย่าง เอ๊ะอย่างลง
เพิ่นนะครับเพิ่น ลูกตัวที่สามในท้องนี่เด้อครับเด้อแม่นี่ กอกมือสยองนะครับเนาะสิพา ลาดตระเวนเบิ่งครับผม อันนี้สำหรับหัวหูเด้อครับเด้อ หูออกลูกกระทบเลยครับใหญ่ยาวสูงครับแมน ความสูงที่ประมาณร้อยหกสิบห้าครับ มักโครงสร้างใหญ่ๆก็มีนะครับเด้อสูงๆเนาะครับเนาะ ลูกกระทบบักย่างหนักเลยครับนี่แม่นี่ รอผสมครับ แม่นี่ก็รอผสมคือกันครับแม่นี่ แต่พอนี้ผสมแล้วครับผม ลูก ทศพลนะครับผมแม่นี่เนาะครับเนาะ นี่นะครับทับแล้วครับผม บอก เอฟ ซี ว่า มีอาการติดสัตว์รอบหนึ่งแล้วรอบที่สองฮั้วเฉาเย่าใส่เองเลยเนาะครับเนาะ คนนะครับต้นโตเพิ่น ลำโตเพิ่น นี่ก็คือ คอกงัวฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะที่ฮั้วเฉาเย่ามีอยู่ ยังเปิดราคาเก่าอยู่ด้วยครับเด้อ เด้อ ฮะ แต่ว่าถ้าพาเอ ผ่านรอบไปนี่ก็ฮั้วเฉาเย่าที่ขยับราคาขึ้นนะครับเด้อ
นี่ อันนี้แม่ ไปแม่ ไปมา ฮะแล้วจะเหยียบน้องนี่
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเนาะ ใบมีหลอดให้ครับผม ทับไปกับพอพันทศพลนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะ
มาสั่งมือแถวบ้าน
น้องซี วาย ศูนย์เก้าหกครับทศพล เอฟ ซี ทางจังหวัดขอนแก่นเพิ่นมักนะครับเนาะทศพล
ยังอีก
มากันคือกันกับฮั้วเฉาเย่านะครับผม เอากลับมาเบิ่งแม่ลูกนี่ครับเพิ่นหนาว เพิ่นนะครับลูกคนสะบันอยู่หนาวเนาะครับเนาะ แดด
มันมีอะไรอะไรออก
แดดมาจังน้อยก็ ไม่แซ่นั่นนะตีมัน
เห็นเห็นไม่ได้
นี่ครับเป็นยืนเฝ้าลูกเพิ่นอยู่ครับหนาวอากาศหนาว ฝาดมันแห้งหลดนะ